ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
อร่อย แล้วต้องสุขภาพดีและสุขภาพจิตก็สบายใจด้วยนั่นคือคอนเซปต์ของรายการ
แม่
ใช่ครับ และรายการนี้จะเป็นเข็มทิศชี้เข้าหาความสุขนะครับ สุขของสุขภาพดี สุขของความอร่อยอยู่ในนี้เลย
ครับเมนูไว้ทีหลังถ้ามีปัญหาเริ่มต้นกันเลยดีไหมฮะท่านประธาน
ครับผม
ดีมาก
ครับ
ครับ
กินเรื่องใหญ่
ตาย
เรื่องเล็ก ใช่ไหม
กินเรื่องใหญ่
ตาย
เรื่องตายเรื่องกลาง
ใช่
เรื่องตาราง
ติดตารางเรื่องเล็ก เวลาไม่ได้เด็กนี่เรื่องใหญ่
เนี่ย เวลาเขาจะเล่นรายการดูหน่อย ดูนิด
ก็ไม่รู้จะลงมุกไหน
ดูนิดมาถึงอยู่ๆมาเลย
ก็มุกลอยอยู่เงี้ยก็
ไม่ได้ลอยเขารอกันอยู
รอ่กันอยู่
เขารอกันอยู่ว่าหลังจะเสียบจะอะไรก็บอกหน่อยสะกิดนิดนึง
โอเค ไปแล้ว
ว้า
ไม่ต้องฆ่าตัวตาย
บ้าเหรอ
จำไว้เลยท่านผู้ชมกินเนี่ยเรื่องใหญ่
เรื่องตายเรื่องกลางเรื่องตารางเรื่องเล็กถ้าไม่ได้มีแฟนเด็กในเรื่องใหญ่
ไม่ได้เด็ก
ที่เขาพูดเนี่ยเขากำลังพูดถึงชีวิตเขาผมจะเล่าให้ฟัง
โอ้ยอาครับ
คือทำไม
จดหมายดีกว่าครับ
เด็กคนนี้เป็นเด็กที่น่ารักมาก
จดหมายดีกว่าครับ จดหมายดีกว่าครับผม พร้อมอยู่แล้ว
อ่ะ
สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ
ๆเคยไหมครับ
เคยบ่อยเลย
ฟังก่อนนะฮะฟังก่อนนะ
ฮะยังเลย
มาก่อนเคยไหมครับซวยซ้ำกลำเกาะ
อันนี้
มันเป็นอะไรนักหนาครับ ที่ทรมานมากเนี่ย คือผมไอ้อ่างไอ้ช้อย
โอ้โห
ได้พักคอนโดของเพื่อนที่หัวหิน
โอ้โหเดี๋ยว นิดเดียวชื่อระดับนี้ไม่น่าได้พักคอนโดเลย
ผมไอ้อ่างไอ้ช้อยคือมีเพื่อนแล้วได้ไปพักคอนโดที่หัวหินเป็นห้องสูตรหรูใหญ่มาก
โอ้โห
เราก็เอารถไอ้ช้อยไป ปรากฏว่ารถเสียได้ตลอดทางครับ จากกรุงเทพไปถึงหัวหินใช้เวลา7 ชั่วโมง
บ้าแล้ว อ้อมไปไหนอยู่
รถ เสีย7 ชั่วโมง
พอไปถึงห้องอาหารปิดอีก
เอา
แล้วก็ต้องซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับขึ้นไปต้มกินบนห้อง
โอ้
พอไปถึงลิฟต์เสียอีก อะไรมันจะซวยขนาดนั้นและที่สำคัญต้องเดินขึ้นไปชั้น63ครับ
ไอ้อ่าง
ชั้น63
ผมก็เลยบอกเฮ้ยผัดกันเล่าเรื่องตลกคนละเรื่องดีกว่า
อ๋อ
มันจะได้แบบว่าเล่าไปก็แบบว่าขำกันไปก็เดินกันไปแบบ
อ๋อ
เพลิน
เพลินๆไง
อืม
ไอ้อ่างเริ่มก่อนเลย
อืม
ไอ้อ่างมันก็ยิ้มแล้วมันก็เริ่ม เรื่อง
เออใช่มันต้องช้านิดนึงอ่ะอ่าง
เรื่อง มีอยู่ว่า
พอจะรู้
ผมบอกว่า พอเลยไอ้อ่างไอ้ช้อยมึงเล่าก่อนเลย
ไม่ต้องเล่า ไอ้ช้อยดีกว่า
ช่อยเล่า
ไอ้ช้อยเล่าโอ้โหเราก็หากันหลังจากนั้นผมกับไอ้ช้อยก็ผัดกันเล่าจนถึงหน้าห้องผมบอกไอ้อ่าง
ตามมึงละ
รีบเอากุญแจมา
เอาไม่ใช่เหรอ
นี่เอากุญแจมาไขห้องของหนักชิบเลยเนี่ย
อ๋อ
ผมบอกว่า ไอ้อ่างหน้าซีดเลย
เออ
ผมบอกอย่าบอกนะว่าเอ็งลืมกุญแจ
เออ
ไอ้อ่าง ไม่ได้ลืมกุญแจ
เออ
ดี
ผมบอกแล้วอะไรวะ แต่เรามาผิดตึก
ก็มันจะพูดตั้งแต่แรก แล้วไม่ให้มันพูด
ไม่ให้พูดไง
ตอนแรกอะมันไม่ได้ตั้งใจจะเล่าเรื่องตลกหรอกมันตั้งใจจะบอกว่าเรามาผิดตึก
เฮ้ย เรามาผิดตึก
แล้วไม่ให้มันพูด
ไม่ให้พูด
ก็สมน้ำหน้าไป แล้วที่ไปเนี่ยเมื่อไปทะเลไม่ประสบความสำเร็จก็เลยจะย้ายจังหวัด
เขาจะไป บุรีรัมย์กัน
ไปบุรีรัมย์ดีกว่า ในเมื่อไปเที่ยวทะเลแล้วมันซวยสักขนาดนั้น
ครับ
ไปบุรีรัมย์ดีกว่า โอ้โหบุรีรัมย์เดี๋ยวนี้นะ บอกให้นะ แตกต่างไปจากที่ท่านเคยเห็นแล้วนะ
ใช่
ใครไปตอนนี้ไม่เคยนะ จับไปปิดตาเปิดตาไม่รู้เรื่องเลยนะ
โอ้โหจำไม่ได้เลย
มีสนามบินด้วยครับบิน
เออนึกว่า
มีสนามบินมีสนามฟุตบอลมีสนามแข่งรถระดับโลก
ได้
นี่ไม่รู้นึกว่าอยู่มันละเคอ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้เรื่องเลย
สนามบินลงที่คูเมืองเลย
เออไม่ใช่ดิ
อำเภอคูเมืองครับ
อ๋อคูเมืองโอเค
คูเมืองครับ
อ๋อดีมาก นึกว่าไปลงในคูเมือง
ไม่ใช่ครับอำเภอคูเมืองนี่วันนี้เราจะไปคูเมืองเหมือนกันนะ
จริงป่ะ
จริงครับ
ถ้างั้นได้เลย ถ้าไปบุรีรัมย์แล้วไม่ไปร้านนี้ ถือว่าผิด
ร้านเป็ดย่างคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ จากบุรีรัมย์นะครับให้วิ่งมาที่อำเภอคูเมืองโดยใช้ทางหลวงหมายเลข 2074 พอผ่านหน้าวิทยาลัยเทคนิคคูเมืองมาประมาณ 500 เมตรก็จะเห็นร้านอยู่ด้านซ้ายมือ มาจังหวัดบุรีรัมย์ไม่กินตูดเป็ดย่างที่ร้านเป็ดย่างคูเมืองถือว่าผิด ร้านนี้เปิดมาแล้ว 20 กว่าปีโดยเริ่มจากคุณแม่หนูทำขายมาก่อนปัจจุบันมี 5 สาขาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์และที่สาขาแรกนะครับก็ให้คุณอ้อยซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยสืบทอดกิจการต่อ มาร้านนี้ต้องสั่งลาบเป็ด ต้มเป็ด ยำไข่มดแดงแกงผักหวาน ผัดเผ็ดเป็ดห่าม แต่ถ้าไม่กินตูดเป็ดย่างถือว่าผิด วิธีทำ ล้างตูดเป็ดให้สะอาดพอสะเด็ดน้ำก็นำมาหมักด้วยเครื่องสูตรเฉพาะทิ้งไว้ให้ได้ที่ก็นำมาทอดจากนั้นก็นำมาย่างบนเตาถ่านต้องใจเย็นๆห้ามใจร้อนโดยเด็ดขาดถึงจะได้ความอร่อยที่ลงตัวเคล็ดลับ ต้องเลือกตูดเป็ดใหญ่ๆเนื้อถึงจะเยอะและถ้าล้างสะอาดจะไม่เหม็นสาบ ตูดเป็ดย่างไม้ละ35 บาท3ไม้100 บาทร้านเป็ดย่างคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เปิด 7 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์วันนี้มาย่างให้เรากินในรายการเลยครับ
ผมบอกท่านผู้ชมก่อนไม่เคยกินเลย
ครับ
ครับ
แต่วันนี้เขาเอามา
เราก็ต้อง
ก่อนออกรายการก็มีการแอบเล็กน้อย
อ๋อคุณแอบเล็กเนาะ
สังเกตไหมครับคุณผู้ชมหลายครั้งที่เรามามีแบบมีเป็ดมีไก่อะไรมาเนี่ยในรายการเราจะขโมยกินแต่ตูดสองคน
ใช่
ครับ
นะครับแต่วันนี้ไม่ต้องขโมยครับ
ไม่ต้อง
ตูดล้วนๆ
เพราะ
แล้วเขาเรียกว่ามาแบบตูดเต็มเต็ม
ฮะ
เดี๋ยวนะครับก่อนเข้ารายการคุณได้มีแอบทดสอบ
ฮะ
มิได้แอบ
ครับ
ฮะ
ตั้งใจเลย
แต่หนูยังไม่ได้กิน
เพราะว่าเห็นเป็นตูดอะไรก็ตามเจ้าของร้านก็พูดเอง
ฮะ
ครับ
ฮะ
อะไรก็ตามที่เป็นตูดอร่อยหมด
เออ
แล้ววันนี้ดีมากเลยนะครับ
แล้ววันนี้ เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านมาเองอยู่ที่นี่เลยครับขอบคุณมากครับ
ทั้งร้านเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากมากครับที่เห็นอยู่นั่นแหละนะครับที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี่เลยครับท่านผู้ชม
อ่า อ่า
อีแม่
เขามาเลย
โอ้โห
อยู่เมืองหยัง
อยู่เมืองหยาง
อำเภอหยัง
อำเภอหยาง อยู่คูเมืองไงเจ้า
อำเภอคูเมือง โอ้
อยู่คือคู่เมืองอันอยู่ที่คู่นะ
เฮ้ยไม่ใช่
ก็เมื่อ
อยู่อำเภอคูเมือง
เช้ายังนี่ออกมาเลยพืดออกมา
อ๋อ
ไม่ได้
ท่านผู้ชมเขายอดขนาดไหนรู้ไหมผมบอกนิดหนึ่งนะว่าร้านของเขาเนี่ยยอดขนาดไหนรู้ไหมมาที่นี่
ครับ
เขาเอาถ่านของเขามาเองนะ
อ๋อเหรอ
เขากลัวว่าถ่านที่เรามีแล้วย่างเนี่ยมันจะไม่ได้แบบที่เขาทำเอาถ่านมาเองเลย
เอามาจากบุรีรัมย์เลย
จริง
ผมพูดจริงไม่ได้พูดเล่นผมปรบมือให้ครับ
จริงๆแกะ อ๋อ
คือผมบอกว่าคนรักงานของตัวเองเนี่ยคือคนสุดยอด
นี่
ใช่
นั่นฮะถุงถ่านนะฮะนั่น
นี่ฮะเนี่ย
ตายแล้ว
ฮะถือนี่ถือ
มานี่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 เลยมานี่เลยมานี่เลย
นี่
นี่
เห็นแล้วฮะเห็นแล้วฮะเห็นแล้วครับ
แล้วเมื่อเช้านี้ทีมงาน
อ่า
เนี่ย
เราพี่บอยเอาถ่านไปให้เขาคิดว่าเขาไม่มีถ่านมา
อ่า อ่า อ่า
เราถ่านให้เขาไม่เอา
เออ ทำไมอ่ะ
ดูเนี่ยไม่เอาถ่าน
เฮ้ยไม่ใช่เขามีของเขามา
เขาไม่เอาถ่านเขาไม่เอา คือเขารักงานของเขาท่านผู้ชมแล้วเขากลัวว่าถ่านของเรามีเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ
มา
มา
ทำได้ผมก็จะทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
ครับ
ขออนุญาตต้องใช้มือนิดนึงนะครับ
อันนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้เห็นก่อนครับ
ต้องมือครับต้องมือครับ
ไม้หนึ่งที่บอกกันว่า35 บาทเนี่ยครับ
ใช่ใช่
อืม
ดูขนาดเขานะฮะ
อืม
โอ้โห ตูดเน้นๆเลย1ตูด2ตูด3ตูดนะครับแล้วเนี่ยฮะดูเนื้อเขาดิครับ เนื้อขนาดเนื้อตูดของตูดเป็ด
อร่อย
ไม่
นะครับ
ต้องบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมอาจจะจินตนาการได้ว่าตูดเนี่ยมันคือส่วนน้อยจริงๆนะแต่เวลาเขาตัดมาเยอะ
ใช
มันจะมีเนื้อด้วยนะเนื้อข้างบน
่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ตูดเป็ดมันใหญ่กว่าตูดไก่อยู่แล้ว
มี เอาเหรอฮะ
แล้วเป็ดที่นี่เป็นเป็ดที่เล่นสควอช
อ๋อ
ทำไมครับ
เล่นสควอชแข็งแรงมันเป็น
แข็งแรง
อ๋อ
อย่างนี้ครับมันจะอึด
เล่นยืนอึดเล่นกัน
อึด อึดตูดก็จะใหญ่นะฮะเพราะว่าเป็นตูดเป็ดสควอช
นี่ไง
แล้วถ้าไปเนี่ยอยากได้ตูดใหญ่มากๆให้บอกเขาเลยว่า
เนื้อ ว่า
ขอตูดเป็ดเกย์ เบลอเบลอ
หากันแย่เลย นี่เนี่ยเนื้อเยอะนะเนื้อเยอะถ้าเกิดใครไม่ชอบมันมากๆเนี่ยส่วนในเนื้อเป็นชิ้นเลย
เป็นความอร่อยแบบสุดๆจริง
อร่อย
ไปบุรีรัมย์อำเภอคูเมืองแวะไปครับ
ๆใช่เราเคยกินแต่ตูดไก่ใช่ไหมเจอตูดเป็ดเข้าไปนะ
น้ำจิ้มอร่อย
ชิดซ้าย
น้ำจิ้ม
ชิดซ้ายตูดใหญ่
ตูดใหญ่มั้ย
น้ำจิ้มบ้านๆ
ตูด
อร่อยน้ำจิ้ม
มันเป็นความงดงามเลยสำหรับอาหารตรงนี้แล้วขอบคุณจริงๆพวกคุณรักงานของคุณพวกคุณรักสิ่งที่คุณทำมันทำให้พวกผมรู้สึกชื่นชมมากๆขอหวัดดีครั้งครับชื่นชมมาก มันจะมีกี่คนมารายการแล้วเอาถ่านมา
แม่
มันจะมีกี่คนที่เป็นคนแบบนี้
ไม่ต้องกลับนะ
ทำไมอ่ะ
หนูเป็นคนเอาถ่าน
อ๋อ หรือแถวบ้านผมเรียกง่ายๆว่า
ว่า
ไอ้โจร <laughs> พักสักครู่นะฮะพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ อร่อยมากครับ หมูต้มแป๊ะซะครับ คุณทานหมูต้มอย่างเงี้ยเคยทานแล้วล่ะอร่อยเท่านี้ไหม
ไม่
อร่อยเท่านี้ไหม
ไม่
เห็นไหมนี่มันนวลมันนุ่ม
เป็นแบบเมนูลดความอ้วนได้เลยนะเพราะมันมีแต่เนื้อไง
ส่วนที่ติดมันคุณไม่ทาน
กินฮะ
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hello YouTube
สวัสดีครับ YouTube
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับ
ไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
Subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่ BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
มา
Subscribe
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน